สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ วันนี้นะคะครูพาเที่ยวนะคะ อันนี้ก็คือคาเฟ่เปิดใหม่นั่นเองนะคะ ความฝันของครูนะคะก็คือการได้เที่ยวคาเฟ่นั่นเองนะคะ แล้ววันนี้นะคะก็มาเที่ยวมาตระเวนบ่อยมากเลยนะคะ หลายที่เลยนะคะ อันนี้ก็คือคาเฟ่เปิดใหม่แถวแถวนนทบุรีนั่นเองนะคะ นี่ค่ะสวยมากเลยค่ะ เพิ่งเปิดใหม่ค่ะ อันนี้ครูขับผ่านมาพอดีนะคะ ก็เลยแวะเพราะว่าโทนสีสวยมากเลยนะคะ ครูชอบคาเฟ่แบบนี้มากเลยนะคะ แล้วก็ยังไงนะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามก่อนนะ เดี๋ยวพาเข้ามาดูข้างในกันนะคะ ว่าสวยแค่ไหนนะคะ ก็โอเคอยู่นะคะ ครูเริ่มลืมพกไอ้นั่นน่ะไม้กันสั่นมานะคะ มันก็จะแบบ จะสั่นๆหน่อยนะคะ อันนี้ก็คือเป็นคาเฟ่เลยนะคะนี่ค่ะ ยาวมาถึงตรงนี้เลยนะคะ ถ่ายรูปได้หลายมุมอยู่นะคะ ข้างในวันนี้คนเยอะมากเลยนะคะ น่าจะเป็นแบบเพราะว่าเพิ่งเปิดนะคะ คนก็เลยมาถ่ายรูปกันนะคะ ตามมาค่ะ ค่ะนี่ก็คือมุมถ่ายรูปด้านในนะคะ ตอนนี้คนก็ไม่ค่อยมีแล้วนะคะ ก็เลยถ่ายให้ดูได้นะคะ นี่นี่ก็คือที่นั่งนะคะ มุมตรงนี้สวยมากนะคะ นี่ค่ะ ไฟก็สวยนะคะ นี่ก็คือร้านกาแฟนะคะ แถวบ้านนี่ค่ะ ตรงนี้นะคะก็สามารถถ่ายรูปได้นะคะ ถ่ายรูปได้ทั้งหมดเลยนะคะ ดีมากเลยนะคะ อันนี้นะคะก็คือโซนด้านนอกนั่นเองนะคะ ด้านนอกก็จะไม่มีแอร์นะคะ จะเป็นแบบที่โล่งเลยนะคะ ก็ค่อนข้างจะร้อนหน่อยถ้าเป็นตอนเที่ยงหรือว่าตอนบ่ายนั่นเองนะคะ แต่ว่าครูก็จะไม่ค่อยกล้าพูดตรงข้างในอะค่ะ เพราะว่าข้างในอะมันจะเป็นแบบว่าคนเขาก็นั่งกันอยู่เยอะใช่ไหมคะ แล้วเขาก็กำลังกินกาแฟอยู่อะไรแบบนี้ก็ไปรบกวนเขานะคะ ก็เลยมาตั้งกล้องถ่ายด้านนอกนะคะ ก็เป็นไงคะพาไปดูข้างในแล้ว แต่ว่าข้างในก็จะเป็นการถ่ายภาพโดยรวมให้ดูนั่นเองนะคะ สวยนะคะ แล้วเดี๋ยวจะถ่ายภาพข้างนอกให้ดูอีกรอบนึงนะคะ ว่าสวยแค่ไหนแล้วก็จะมีมุมถ่ายรูปตรงไหนบ้างนะคะ เดี๋ยวครูก็จะทำการถ่ายรูปนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเอาให้ทุกคนดูกันเลยนะคะ แล้วก็ถ้าใครนะคะชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามทั้งเพจ Facebook นะคะ แม่ค้าเงินล้านสอนสั่งของจากจีนนะคะ หรือว่าจะเป็นช่องทาง TikTok นะคะ TikTok ครูก็มีอยู่นะคะ ก็ชื่อเดียวกันเลยนะคะ แม่ค้าเงินล้านสอนสั่งของจากจีนนะคะ แล้วอีกช่องทางหนึ่งก็คือช่องทาง YouTube นี่เองค่ะ ก็ยังไงนะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะ ครูก็จะสอนเกี่ยวกับการทำออนไลน์นี่แหละแชร์จากประสบการณ์จริงเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการนำเข้าสินค้าจากจีนนะคะ การขายของออนไลน์นะคะ ในแพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆเลยนะคะ งั้นเดี๋ยวระหว่างนี้นะคะ เดี๋ยวพาเที่ยวกันต่อดีกว่าค่ะ เดี๋ยวจะพาตามดูทุกจุดเลยนะคะ เดี๋ยวจะพาดูด้านหน้าแล้วก็ด้านในเลยนะคะ ด้านในดูไปแล้วใช่ไหมคะ แต่ว่าด้านในครูอาจจะพูดได้ไม่เยอะนะคะ เดี๋ยวพาเดินดูด้านนอกอีกรอบนึงนะคะ ว่ามีโซนไหนที่น่าถ่ายรูปบ้างนะคะ ตามมาเลยค่ะ ค่ะอันนี้ก็คือมุมถ่ายรูปมุมแรกนะคะ ก็คือมุมตรงนี้นั่นเองนะคะ แต่ว่าเดินเข้าไปตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ และตรงนี้นะคะสามารถถ่ายรูปได้ด้วยนะคะ ตรงนี้ค่ะครูก็ทำการถ่ายรูปไปแล้วรูปหนึ่งนะคะ ตรงนี้สามารถถ่ายรูปได้เลยนะคะ หลายมุมอยู่นะคะ ตรงนี้หรือว่าตรงนี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้ค่ะ เก้าอี้นะคะนี่ เก้าอี้ตรงนี้นะคะ เราก็สามารถถ่ายรูปได้นะคะ ก็คือจะมีวิวแบบสวยมากเลยนะคะนี่ค่ะอันนี้ก็คือมีร่มด้วยนะคะอันนี้ก็เป็นมุมฮิตเหมือนกันนะคะ ตรงนี้ นี่ค่ะ ก็ มีอันนี้ด้วยค่ะอันนี้ก็คือมุมถ่ายรูปยอดฮิตมากๆเลยนะคะ มุมนี้นะคะก็นี่ค่ะ หมดแล้วค่ะอันนี้ก็คือจะเป็นอันเล็กๆนั่นเอง จะอยู่ติดริมถนนเลยนะคะ ตรงนี้ ถ้ายังไงนะคะ ถ้าใครอยากมานะคะ ก็สามารถมาได้เลยนะคะ อยู่ตรงบางกรวยนี่เองนะคะ เป็นคาเฟ่เปิดใหม่นั่นเองค่ะ วันนี้ขอตัวไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ